There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic.
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกิฟอีกแล้วนะคะ มาเจอกิฟวันนี้ก็คือต้องมีรถรุ่นใหม่มานำเสนอแน่นอน วันนี้กิฟมาแนะนำนะคะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามอเตอร์ 1,500 วัตต์กล่องควบคุม 3,000 วัตต์ตัวนี้เลยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้าเลย เพิ่งเข้าก่อนหยุดปีใหม่นะคะ คันนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีเดี๋ยวกิฟขึ้นสีให้ดู มีสีดำสีขาว สีเทา แล้วก็สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นมอเตอร์ 1,500 วัตต์นะ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ แบต 6 ก้อนนะคะ รับน้ำหนักได้ประมาณ 200 ถึง 250 กิโลนะคะ แล้วก็ทำความเร็วได้ประมาณ 70-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จแบต1ครั้งวิ่งได้ไกล 60 กิโลเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนดีกว่า ด้านหน้าดีไซน์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีความแบบว่า ดูหรูหราเนอะมีไฟ LED ให้นะคะ เส้นขอบนี้นะ สวยมากนะคะ ไฟ LED Daylight Daytime ทางด้านบนด้านล่างเลย มีไฟฉุกเฉินทางด้านบนด้านล่างแบบนี้ให้เลย เดี๋ยวกิฟมาเปิดไฟให้ดูนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะสามารถปิดไฟได้ เปิดไฟ Daylight Daytime แบบนี้ แล้วก็สามารถเปิดไฟปกติ ที่สำคัญมีไฟสูงให้ด้วยนะคะ ไฟสูงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ดีงามมากเลยเอามาดูในส่วนของยางกัน ยางก็ยังคงเป็นยาง 14 นิ้วอยู่นะ เป็นยาง 14 นิ้วนะคะ เป็นยางแบบไม่มียางในนะคะ แล้วก็มีดิสเบรกให้เราดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลัง แต่ตัวนี้จะไม่ได้ชุดแต่งไปนะ ไม่ได้ชุดแต่งไป แต่ว่าเราจะมีสติกเกอร์อะไรพวกนี้ไปให้ ลูกค้าจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ หรือลูกค้าจะไปติด adapt ติดเอง เปลี่ยนแปลงเอง ไปแต่งกันเองแล้วแต่ลูกค้าเลย ตัวนี้โช้คหน้าเป็นโช้คไฮดรอลิกเหมือนเดิมค่ะ เป็นโช้คไฮดรอลิกแบบสปริงนะคะ เป็นตะเกียบคู่เนาะ นี่แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นโช้คสปริงแก๊สค่ะ รับน้ำหนักได้ถึงประมาณ 200ถึง250 เลยมาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างดีกว่า หน้าจอก็ยังคงเป็น LED ค่ะ ตัวนี้ LED ก็ใหญ่อยู่นะลูกค้า ใหญ่มากเลยนะ ก็บอกสถานะแบตเตอรี่ บอกระยะทาง บอกความเร็วนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นที่หน้าจอทั้งหมดเลย คันนี้ยังคงปรับ speed ได้ 3 speed เหมือนเดิมค่ะ มาดูในแผงควบคุมตรงนี้กันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวควบคุมไฟเห็นไหมตัวนี้ปิดไฟ Daylight Daytime เปิดไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปรับระดับความเร็วนะ มันยังเป็นภาษาจีนอยู่นะลูกค้าเนี่ย1 2 3 แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แฮนด์ฝั่งซ้ายตัวนี้เป็นเปิดไฟสูงค่ะ เปิดไฟสูงไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเสียงแตรนะคะ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน เปิดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะในส่วนของตัวกุญแจตัวนี้มีที่ห้อยถุงแกงให้นะ เปิดยังไงตัวนี้ อ่ะแบบนี้นะคะ แบบพับเก็บได้นะคะ เป็นที่ห้อยถุงแกงพับเก็บได้แบบนี้เลยเนาะกุญแจรถก็สตาร์ทรถได้ 2 วิธีเหมือนเดิมก่อนที่จะไปกุญแจเรามาดูพอร์ตชาร์จก่อนคันนี้พอร์ตชาร์จ USB กับที่ชาร์จรถอยู่ติดกันนะคะ ด้านล่างตัวนี้เป็นที่ชาร์จ USB นะคะ ส่วนข้างบนตัวนี้เป็นที่ชาร์จเห็นไหม เป็นที่ชาร์จ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้นะคะ ก็คือใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 6-8 ชั่วโมงเต็มค่ะ เต็มก็วิ่งไปยาวๆ 60 กิโลเลย มีช่องเก็บของตรงนี้นิดหน่อย กิ๊บก็ใส่ของไว้นะคะ คันนี้มีผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่เองตรงนี้ได้นะคะ สามารถเปลี่ยนแบตตรงนี้ได้เลย ก็แบตอยู่ที่ประมาณ 5 ก้อนเนาะ มาดูในส่วนของกุญแจกันที่บ้างดีกว่า กุญแจตัวนี้ก็ให้เหมือนเดิมเลย มีกุญแจรถ กุญแจรีโมทนะคะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมให้เวลาเราล็อกรถแล้ว มีคนมาโดนรถเรารถก็จะส่งสัญญาณเตือนแบบนี้เลย นะคะ ถ้ายังมาโดนอีกนะคะ เขาก็จะร้องแบบนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ค่ะ นี่ปลดล็อก1ครั้งนะคะ กดรูปสายฟ้าตรงกลาง2ที รถคันนี้สตาร์ทได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วเรามาดูคันนู้นบ้างดีกว่า <coughs> ดูสีใหม่ สีนู้นกันบ้าง สลับกันไม่พอนะ ตัวนี้มีขาตั้งคู่ขาตั้งเดี่ยวให้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้มีที่วางเท้าให้เป็นแบบว่าดึงเก็บนะเนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้เวลาใช้งานไม่ใช้ก็พับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เบาะตัวนี้มีความลึกมากลูกค้าค่ะ ใต้เบาะเรามาดูในส่วนของงานใต้เบาะกันใต้เบาะลึกมากนะกิ๊บจะแถมอะไรไปให้บ้างคันนี้ แถมกระจกมองข้างกุญแจรีโมทนะคะ พนักพิงหลังผ้ายางนะคะ หมวกกันน็อกครึ่งใบ เสื้อกันฝนแบบนี้นะคะกิ๊บแถมเสื้อกันฝนไปให้ด้วย แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นของเขาเลยนะ 72 โวลต์ 20 แอมป์แบบนี้นะคะ เราต้องใช้ให้ตรงรุ่นนะ แล้วก็เบาะมีความลึกมากค่ะ ลูกค้าสามารถไปใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆเลยค่ะ นี่ลึกมากจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีสวิตช์เบรกเกอร์ให้ทุกคันนะคะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่จะมีสวิตช์เบรกเกอร์ให้เอาไว้เวลาเผื่อลูกค้าล้างรถ เราก็แค่ปิดสวิตช์เบรกเกอร์ระบบไฟก็จะตัดการทำงานนะคะ รถคันนี้ก็สามารถล้างได้ปกติแล้วพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยเปิดสวิตช์เบรกเกอร์มันจะมี on off อยู่เห็นไหมลูกค้าง่ายมากแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของงานไฟท้ายกัน ไฟท้ายสวยมากนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวหรือว่าไฟเบรก ไฟฉุกเฉินนะคะ สวยหมดเลยตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่รู้ไฟฉุกเฉินติดหรือยัง อ่ะประมาณนี้ไฟสวยมากเดี๋ยวเบรกไฟดู ไฟสวยมากจริงๆแล้วก็เสียงแตรเสียงดังฟังชัดนะคะแต่เสียงดังฟังชัดแบบนี้เลยนะ แล้วก็คันนี้เวลาลูกค้าได้ไป จะต้องไปประกอบในส่วนของล้อหน้านะคะแล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ที่เหลือกิฟก็จะประกอบไปให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้ไฟหน้ามีความสว่างเป็นพิเศษนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบพิเศษเลย มีความสว่างสูงมากๆ ใครสนใจคันนี้สามารถสั่งซื้อได้นะ ราคาอยู่ที่ 22,990 บาท เดี๋ยวกิฟให้ช่องทางการสั่งซื้อที่ท้ายคลิปนะคะ คันนี้มี4สีเลย ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นนะ สติกเกอร์ถ้าไม่ชอบก็สามารถไปเปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ถูกและดีต้องที่TAIWALLเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้แบบว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เวลาคลิปมารีวิวสินค้าใหม่ ตอนนี้ของใหม่เยอะมาก คลิปน่าจะมาลงคลิปบ่อยนะคะ ยังไงวันนี้ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, But you keep me so tight, so tight. There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna.